เอาแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัพตัวละครแบบ easy สไตล์แจ็คกี้นะฮะวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมก็กดเข้าไปตรงเริ่มนะฮะแล้วก็กดทดลองแล้วก็กด slime ฮะไม่ใช่น่าจะถูกนะซึ่งผมจะแนะนำหนึ่งสองนะฮะผมก็จะแนะนำอันแรกและอันที่สองก่อนเราก็จะไปดูอันแรกก่อนนะฮะ ซึ่งอันที่สามไม่แนะนำนะฮะ เพราะมันยาก ก็ต้องเวล30ขึ้นไปของตัวละคร ถึงจะผ่านได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งของจริงหลักก็ตามนี้ฮะท่านผู้ชม ก็ไปดูนะฮะ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็ดูไปเรื่อยครับ เราก็อยู่ในแมปแล้วนะครับ ก็ตัวละครนี้สามารถฟาร์มได้แบบ easy นะฮะ ซึ่งแล้วก็รวบมอนมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งไปเรื่อยๆฮะดูตามภาพเอาก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะฮะ เราก็รวบมอนมาแบบนี้ฮะน้องเราก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆครับเราไม่มีอะไรมากก็ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดครับ ก็ทำไปนะก็เสร็จแล้วนะโอเคครับ เราก็ได้มานะฮะ ก็จะประมาณนี้ก็จะ drop ไม่ต่างกันนะ แบบนี้ฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ออกช้ามากให้ก่อนออกจากเซิร์ฟเข้าใหม่โอเคครับก็มาแล้วนะ เราก็จะได้ slime นะฮะในที่กระเป๋าเลย แล้วได้มาทั้งหมด6ตัวนะฮะผมก็จะเอามาอัพเวลตัวละครนะครับท่านผู้ชมนะจะประมาณนี้ฮะ เราก็จะไปดูด่านที่สองกันเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็จะยากมานิดนึงมันก็จะถึงขึ้นก็ไปดูกันเลยครับผม
Ay, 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 ay.
เราก็จะได้ของมาประมาณนี้ได้น้อยมากฮะโอเคอ๋อโอเคครับท่านผู้ชม มันเป็นแบบนี้ถือว่าเยี่ยมมากฮะมันก็ต้องไม่ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ก็จะได้มาแบบนี้แหละโอเคท่านผู้ชมโอเคครับผมก็จะมาดูด่านที่3ของ slime นะซึ่งยากนะ แต่ถ้าทุกคนเอาตัวละครแบบผมก็จะง่ายอยู่นะ ก็ไปดูกันเลยครับ
Ay, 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 ay.
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สวัสดีครับโอ้อย่างทุกคนผมลืมไปว่าไม่แนะนำนะฮะ เพราะต้องตัวละครแม่30หรือว่าไปหาวิญญาณมาเพื่อใส่ให้ตัวละคร ไปเลยบาย